<laughs> วิ่งมาทำผมเหรอพี่ <laughs> ได้ได้ยิง เฮ้ยเฮ้ยก่อนสามไม่ทัน
<laughs> อ๋อรู้ว่ามันถึงซ้ำมันบอกมันยังไม่มีคิว
อืมไอเวน มาเอาคิวที่กูเนี่ยไอ้สัส
โอ้มันก็คุยใหญ่เลยอย่างเงี้ยโอ้ย
อืม
แค่ชุดก็กวนตีนแล้ว
นิ้วคุณนิ้ว ตุ่มนี่รายวันมาได้ไหม
อืม
มันมีให้ตุ่มอยู่เลย
มาร้อนนะ
อืม เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ยิงได้น้ำติดลมไง
มันร้อน ค้างค้างไปปล่อยแม่ง สุด ค้างสุด
มันก็น่าจะสุ่มมาแหละ
มันซุ่มทีมมันซุ่มทีม ตอนนี้ผมกดไปคนเดียวมันก็จะกดไปเจอมันตลอด พี่เบาะหลังว่างพี่
รถนี้ก็มีแม่รถที่ไปอ่ะ
Marked a location.
รถนี้ไปดิ
ไปไหนมา
Location.
นี่รถข้างหน้าเนี่ย
จอจอข้างในเลย
รถอันตรายแล้วเนี่ย เป็นหกไป เบนกูเลือดร้อนใครไปนู่นแล้ว
airdrop ว่ะ
เขานี้มีชอบชอบมีคนมาอยู่
เอ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนไป ดิ
Enemies ahead. Enemies ahead.
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
ผมจอดเนินเข่าเข่านี้นะ
วิ่งออกมาละวิ่งหน้าเนี่ยขึ้นไปเจอเลยเนี่ย
อ๋อ
ไง
น่าสงสารเลย
มีฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
หลังมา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 
Marked a location. Marked a location.
เรื่องมันนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตามหน่อย
คอส
อยู่ในสโมกเลยในสโมกตัวหนึ่ง ไปชุบ
<laughs>
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
วีเอส วี เอสเอ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้มันไม่มีเสียงเลยอะ
ไกลมากเลยนะ เดี๋ยวไกลนะเดี๋ยวเดี๋ยว
รถชานรถชาน รถชาน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกนี้มันมันไม่ได้เลยมัน
ในตรงนี้มีรถคันนึง
หล่อยจริงๆวะ
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
เฮ้ย
โอ้โหหลังมี
โอ้หลังไม่
หลังนี้ตรงหลังหินนี้
Watch out! Watch out!
เจ็บหนักมาก เฮ้ยเพื่อนวิ่งกันเต็มเลยเนี่ย เต็มตี้นะเต็มตี้หลังหินตรงนู้น
Watch out! Watch out!
มันน็อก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 มันโดนตีนั้นเป้า
งั้นเราเราวิ่งไปไม่ได้ดิเราเสียเปรียบ
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
เรารอดีกว่าพี่
เล่นเล่นเล่นตรงพี่เนี่ยสบายเอ้ยไม่วิ่งเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวซ้ำไปเดี๋ยว
ในบ้านตัวนึงในบ้านตัวนึง
ไป
บ้าน นี้
Watch out! Watch out!
บ้านหลังนู้นอ่ะ อันนี้สามไปแล้วตัว
ข้างหน้าข้างหน้า
หลังน็อกหนึ่ง
นอกวง
ลาช็อต
ไปพักแล้วมั้ง
อยู่ข้างบนหัวบนหัว เจ็บมากเจ็บมาก
เว้นเอาได้ใช่ไหม โอเคแจ๋ว
เกาะเตอะแตกนะเฮีย
หมดเลยนะข้างหลัง
ยัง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  เหลือตัวชุดแดงไอ้ขาวขาวแดง
อยู่ฝั่งโน้น
นี่ไปตีมาเสือกอีกสัตว์เอ้ยนู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
Watch out!
เหลือเหลือเหลือน้อยละใจเย็น
ผมไม่ได้ดูหลังนะพี่เดีย
โอเค หลังมันน่ามีแล้วมันนอกวงแล้ว
มีมีมียังมีไอตัวชุดขาวแดงอยู่
เข้าวงว่ะ
ต้องวิ่งอ้อมอ่ะจะเข้าวงอ่ะวิ่งอ้อมไกลเลยอะ
หน้าเข่าดูแล้วหน้าเข่าอีกลูกใหญ่นะเห็นปะข้างหน้าเรานั่นน่ะ เนี่ยลูกเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
แล้วดักเข่าเนี้ย โอ้ลูกเขียวไม่มีเลยว่ะ
โดดย่องเลยเวน
ดักใช่ไหม
มันดักมันดักมันวิ่งมันวิ่งมาชิดแล้วละ ชุด อาร์ พี ร้อยอ่ะ อาร์ พี ร้อยซีซั่นที่แล้ว
ต้องอ้อมไปไกลทางนี้ พาเองพาไปคนเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่หินนี้
Marked a location. Location.
หน้าเรามีอะเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วผมผม เจ็บมาก
Marked a location.
โอ้โห เอ ดับเบิลยู
ไม่เกี่ยว
Marked a location.
เอ ดับเบิลยู ว่ะ เห็นมาเห็นเห็นก้อนหินร่องหินนี้ป่ะทางที่ทนไอ้ทางเจ็ดสิบห้า วิ่งไปละ กูไม่กลัวกูยาเยอะ วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว
เข้าวงกันตอนนี้ สี่สี่แบบไม่รู้เนี่ยเข้าวงกันเถอะ ระดับมันจะยิงได้นะ เล่นบ้านเล่นบ้านเนี้ยเล่นได้ไหม
เก็บกรอบไม่ไหวละ
โอ้ย เอ ดับเบิลยู เจ็บหนักมากตัว เอ ดับเบิลยู เจ็บหนักมาก ได้ได้ได้ผมขันลงมา
จบเลยไหม
เดี๋ยวดึงเสร็จผมวิ่งแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่มีหมวก
ไอ้เหี้ยเห็นกูแล้วไอ้สัตว์
ไม่เห็นเดียเหรอ
เห็นเห็น มันยิงดีมาเลยอะ ยังไม่เห็นเหมือนเดิมมาดักหน้าเราแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ถ้าดักหน้าเราก็เป็นอีกตี้ไงดิ ตอนตี้นู้น
ไอ้ตีนี่แหละยิงมาตีสกานั่นแหละ
ไม่ไม่ ไอ้ตี้ไอ้ตี้ตี้นู้นมันตี้นู้นมันใช้ เอ ดับเบิลยู มันวิ่งวิ่งวิ่งถอยหลังไปนู่นเข้าวงมาเลย
พัดโดนพัดโดนสกายิงกันนะ
ใช่ไงมันวิ่งมันมันวิ่งมันวิ่งเข้าวงไปทางนู้นอะ
ที่น็อกอะ
กลางวงเลยอะ
บนเขาเล่นได้เนี่ย
มันวิ่งมันมันมันวงอยู่เราอะ มันวิ่งไปทางทางมาร์คมาร์คเขียวอะพี่แถวมาร์คเขียวอะ
โอ้ยเจ๋วเลย
ไอ้ข้างหน้า
Marked a location.
เฮ้ยมา
เดีย
Marked a location.
ชิดแล้ว
หลังหินเหรอพี่
มาหน่อยมาหน่อยข้างหน้าเลยชิดแล้ว
ตอนนั้นมันวิ่งมาตัวพีร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเราลองเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟิวเจ็บแล้วฟิวเจ็บแล้วยัดเลยฟิวยัดเลย เออ
เคลียร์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 
เราตัวเดียวเราตัวเดียว
เคลียร์แล้วพี่
สมองหน่อยสมองหน่อยจะโดนลากข้างล่าง โดนซ้ำข้างล่างนี่โคตรเหี้ยเลยเนี่ย ในบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอฟ วัน วะ
ซ้ำกูอีกทีนะมึง โอ้โหบวกกันระนาวแล้วมึงตอนเนี้ย เราก็เดินบู๊ใช่ไหมฮะมาเถอะ
ดึงกันละนาวเหมือนกันนะ
อืม จากตัวสายได้กูรอหรือปะ
เอฟ เอฟ วันมาคนเดียวปะวะ
มอบสิมามอบสิ
ใครปาระเบิดไฟอ๋อ
บ้านนั้นบอกว่า
Marked a location. Location.
ไม่มีใครเช็คนะ
ยัง สุดยอด
อ้าว
เอ้า
โอ้ย อะไรต้องมีถึงสิบอ่ะกูขอให้สิบกูไม่ตอนนี้